ครับนี่เมื่อกี้นะครับมี SLK คลินิกแล้วคลินิก number one แล้วที่สำคัญเลยนะครับจะขาดไม่ได้ สาวๆเราเขาเรียกว่ากินอิ่มนอนหลับนะครับเดี๋ยวเรามารู้จักกับท่านผู้บริหาร main sponsor ในการจัดงานในปีนี้เช่นเดียวกันครับ
ครับ สวัสดีครับ บอลนะครับวรพจน์ พฤกษ์วิบูลย์เป็นผู้จัดการทั่วไปของ ศูนย์ประชุมนานาชาติจุฬาภรณ์นะครับแล้วก็โรงแรมเดอะเกษตรหัวหินครับยินดีต้อนรับครับครับผม
ครับ
ครับ
ก็ทุกปีนะครับอย่างที่บอกว่าการที่เราจะจัดงานเนี่ยครับเราต้องมีแผนต่างๆนะครับแต่ปีนี้สุดพิเศษแล้วก็เป็นกำลังใจมากๆครับผู้ใหญ่ในจังหวัดนะครับที่เราเตรียมงานกันประมาณ1เดือนนะครับว่าเราจะ final เมื่อไหร่ที่เราจะแถลงข่าวในวันนี้นะครับแอบชมมาว่ามีการเตรียมตัวแล้วก็โรงแรมแบบดีนะครับมีแบบแผนเพราะปีนี้เป็นปีแรกที่แถลงข่าวแล้วคุณใหม่สามารถเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจะเล่าฟังจนจบงานเลยครับว่าเรา final เมื่อไหร่กิจกรรมมียังไงนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณบอลนะครับผู้บริหารของเดอะเกษตรหัวหิน
ครับผมขอบคุณมาก ครับ
ที่ทำให้เราอุ่นใจลูกสาวมีห้องนอนทุกคืนสื่อเพจนางงามนะครับ influ ต่างๆนะครับคุณบอลนะครับเดอะเกษตรหัวหินยินดีต้อนรับรวมถึง2คืนนี้ด้วยเห็นไหมครับก็เรียนเชิญ influ คอนเซปต์ของเราครับต้องการโปรโมทนะครับโรงแรมเดอะเกษตรหัวหินนะครับเราต้องการโปรโมททั้ง2ช่องทาง
ใช่ครับ
นะครับถ้าเกิดใครเป็น influ สาย travel เราก็ยินดีครับก็เหมือนกับว่ามาพักผ่อนแล้วก็ว้าววันนี้มีงานอีเวนต์นะครับงานแถลงข่าวเกิดขึ้นที่เดอะเกษตรรวมถึงใครที่เป็น influ สายนักข่าวสายเพจนางงามก็จะพูดในลักษณะว่ามาทำข่าวมิสแกรนด์ปีนี้ที่ประจวบมาไกลมากมาจากกรุงเทพแต่ว่าผู้บริหารไม่ให้กลับให้นอนฉ่ำพักผ่อนถูกไหมครับชอบไหมครับ นะครับได้นอนพักผ่อนก็ขอบคุณนะครับอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็พาลูกสาวทั้งสองคนเนี่ยมาขอบคุณด้วย
ด้วยความยินดี ครับ
อ๋อแล้วที่สำคัญเลยนะครับคอนเซปต์ในปีนี้นะครับเติบโตอย่างยั่งยืนนะครับกับรากฐานที่มั่นคงทุกคนคงจะไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมปีนี้คุณใหม่อิงแบบความมั่นคงความยั่งยืนนะครับเพราะโรงแรมเดอะเกษตรครับเดี๋ยวเรามาฟังคอนเซปต์กันนะครับในโอกาสต่อไปแล้วก็เดี๋ยวเอาคุณบอลดีกว่าคุณบอลเผยให้นิดๆเรื่องของการเติบโตของเราครับ
ครับผมก็จะมีคือความเป็นเกษตรศาสตร์นะครับความเป็นเกษตรก็จะมีความเป็นเหมือนประมาณ เติบโตอย่างมั่นคง ใช้ความ sustain นะครับความ sustain คืออะไรคือการที่ เติบโตไม่ใช่แค่ก้าวนี้แต่คือสามารถที่จะเติบโตตลอดไป นะครับผมก็เดี๋ยวค่อยดูฮะว่าจะเป็นยังไง
มันยังไง ว่าจะเว้าเติบโตกันยังไงก็บอกเลยว่าคือมิสแกรนด์เนี่ยก็ต้องหาเมล็ดพันธุ์ที่ดี
ครับ
นะครับเปรียบเสมือนเลยนะครับพี่ใหม่ก็เลยวางคอนเซปต์ว่าเดี๋ยวเราดูกันว่าปีนี้มิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์เนี่ยเมล็ดพันธุ์จะงอกงามเข้าถึง top 10 มิสแกรนด์ไทยแลนด์หรือเปล่านะครับก็ฝากความหวังไว้กับทีมพวกเราเลยเพราะพี่กวางรับปากแล้วว่าดร.กวางเต็มที่ คุณบอลเต็มที่
ครับ
อยู่ที่ว่าผู้เข้าประกวดนะคะที่มาสมัครจะเต็มที่พอกับทีมผู้บริหารของเราหรือเปล่านะครับก็โอกาสนี้เราเดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวนิดนึงกับคลิปนี้ลูกสาวเราของที่นี่
สวัสดีค่ะ มีมีนะคะ กันสุดาชนาคีรีค่ะ มิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์ปี 2022 ค่ะ แล้วก็ มิสแกรนด์เมียนมาปี 2022 ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ค่อนข้างที่สมบูรณ์สมบูรณ์ไหมลูก
สมบูรณ์ค่ะ
สมบูรณ์ค่ะอีกคนต่อไป
สมบูรณ์ 100%
ค่ะคนนี้ค่ะลูก
สวัสดีค่ะเบนนะคะ สุภาพรยมรักค่ะมิสแกรนด์สมุทรปราการปี 2023 ค่ะ ก็ต้องขอบคุณแม่มากเลยนะคะ ที่ยังไม่ลืมหนู รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ทุกครั้งแม่เชิญมาออกงาน แล้วก็ขอบคุณคุณบอลสำหรับที่พักนะคะจะบอกว่าห้องพักนอนสบายมากเหมือนเตียงดูดวิญญาณหนูไม่อยากลุกอยากให้นอนเลย
ครับด้วยความยินดีครับ
ขอบคุณมากจริงๆค่ะ
โอเคครับก็สองท่านนี้ก็จะเป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ตัวอย่างของน้องๆผู้เข้าประกวดนะครับ ว่าใครอยากจะเติบโตกับแม่ใหม่เติบโตกับคุณบอลเติบโตกับดรกวางดูน้องสองคนนี้ครับเพราะว่าดรกวางก็รังสรรค์แล้วนะครับคนนี้เป็นเมล็ดพันธุ์เมล็ดแรกของดรกวาง SLK Clinic ใช่ไหมคะลูกนะครับปี 2022 นะครับเป็นสปอนเซอร์ครั้งแรกของดรกวางนะครับส่วนน้องมีมีเนี่ยก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์นะครับโทษน้องเบนซ์นะครับเป็นมิสแกรนด์สมุทรปราการที่อยู่กับแม่ใหม่มาโดยตลอดนะครับก็จริงๆแล้วน้องเป็นคนประจวบใช่ไหมคะลูกไหนลองพูดภาษาเขาเรียกว่าอะไรนะสำเนียงสำเนียงเนี่ย
ใช่ ท้องถิ่นใช่ไหม
อะไรครับ
ก็สวัสดีค่ะเบนนะคะ สุภาพรยมรักค่ะมิสแกรนด์สมุทรปราการปี 2023 ค่ะ เป็นคนประจวบนะคะอำเภอบางสะพาน ฝากไว้ด้วยนะคะ
โอเคครับขอบคุณนะครั
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
บสวัสดีครับสวัสดีครับโอเค